อ้าวโทรมาด้วยฮัลโหลพี่
มึงเอาใหญ่เลยนะมึงเอาใหญ่เลยนะ ใหญ่เอาเลยบูบี้กูในไลฟ์
ยังไม่ได้พูดเลยพี่ผมแบบอยากเจอเฉยผมอยากแบบว่าให้พี่สั่งสอน
ไม่มีกูนี่มึงโอ้โหชนะรัวกูก็ไม่มีมึงกู
เออโอ้โห
ชนะเหมือนกันกูก็ไม่มีมึง
เออโอ้โห กูแค้นไอ้เหี้ย
ทุกคนทำยังไงก็ได้ เอาตาวีตัวเดียว
สวัสดีครับโอ้พี่แดงไม่พี่แดงผมขอโทษนะ อ้า
ที่เข้าแล้วนะ
สวย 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 มาพี่แท็กการไม่มีพี่แท็กชีวิตผมมันดีเหลือเกินเย้ ดาวที่สิบแล้ว
เอ้ยผมก็ขึ้นคอนแล้วพี่
เฮ้ยอองลีอองลีกี่ดาวแล้ว
ตูพรีมแล้วพี่
อะไรนะสุพีมแล้วเหรอไปไกลยังวะ
พรีมแล้ว
เย้ เราได้ดาวตลอดเลยว่าหลังจากพี่แท็กไม่อยู่หลังจากที่เราไม่มีพี่แทคภรัณยูนะครับทีมเราก็ชนะตลอดแล้วจังหวะนี้ครับผมก็เลยจะไปแบบซัดหน้ากับพี่แท็กครับผมเราจะสร้างห้องมาหนึ่งหนึ่งกันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งเราจะสร้างห้องมาเจอกันให้มันรู้ไปเลยว่าใครมันคือภาระตัวจริงไปพวกเราจากแทคภรัณยูวันนี้เราจะตบให้เหลือแท็กภาระยู อ้าวโทรมาด้วยฮัลโหลพี่
มึงเอาใหญ่เลยนะมึงเอาใหญ่เลยนะ ใหญ่เอาเลยบูบี้กูในไลฟ์
ยังไม่ได้พูดเลยพี่ผมแบบอยากเจอเฉยแบบเลนเดียวกันผมอยากแบบว่าให้พี่สั่งสอน
ไม่มีกูนี่มึงโอ้โหชนะรัวกูก็ไม่มีมึงกู
เออโอ้โห
ชนะเหมือนกันกูก็ไม่มีมึง
เออโอ้โห กูแค้นไอ้เหี้ยของขึ้นเลยว่ะ จังหวะนี้มันต้องมาแล้วล่ะพี่มันจะได้รู้ผมจะไปรอพี่ที่ offlane นะพี่แทคภรัณยูเอาเลยฮะเดี๋ยวผมโหทรงผมกูตลกเกินกูทำไงทรงกูตลกงี้วะเอาเลยครับเดี๋ยวผมจะไปเจอ offlane กับพี่แทคภรัณยูนะครับไอ้เซฟมึงไป roam
แบนตัวอะไรดีพี่โอเมนไหม
อ่ะ
ปล่อยแกไปอะไรเงี้ยเขาแบนมาเป็นฟลอเรนติโนแล้วก็มาจ้านะครับผมพี่แทคภรัณยูเขาจะเล่นเป็นโอเมนเซฟอยากดวลพี่แท็กปะ
อะไรหรอพี่ทักแพนยูอะไรหรออ๋อเมนปะ
ใช่ใช่โอเมน
เดี๋ยวลองดู
อย่าหนีนะพี่เราต้องมาเจอกันโอ้ยไม่พี่แทคภรัณยูเลือกฉีอเลนฮะกลัวอเลน ไม่ตัวนี้มันหลบได้ กลัวอเลน ไม่ตัวนี้มันหลบอ๋อเออกูก็ต้องเอาโอเมนไปเจอแกดิไอ้เป็ด
มันแพ้บอมันแพ้อเลนนะ
ช่างแม่ง skill ใจกูโดนแกซอยยับแน่เลยวะเตอร์อยากเล่นลิเตอร์ ไอ้เป็ดมึงเกี่ยวตัวอะไรวะกูต้องการให้มึงลุมประชาทัณฑ์พี่แทคภรัณยูมึงเลือกตัวอะไรวะไอ้ควายพ่อมึง
พูดถึง
ไอ้สัตว์
เนี่ยตัว
ตัวมีเยอะแยะใครสั่งใครสอนให้มึงเลือกตัวนี้ป้า มึง
เอ๊ะ
รอดูเลยพี่
คนอย่างมึงอ่ะมันหนังหมาอยู่แล้วกูไม่รอดูคนอย่างมึงหรอกไอ้เหี้ยทุย เดี๋ยวเดี๋ยวอันเลนลมแล้วพี่แท็กเลอะเทอะแล้วอันเนี้ยเลอะเทอะแล้ว
ทุกคนทำยังไงก็ได้เอาตาวีตัวเดียวทุกคน
คือตอนเนี้ยเสี้ยนลมอะไรนักหนานะหนีกูแล้วว่าเขาเปิดกูไม่เป็นหรอก
The power that everyone fears will also become the
กูว่าเขาเปิดกูไม่เป็นหรอกต่อให้แกจะซื้อเปิดตานะกดไม่เป็นหรอกหากูไม่เจอหรอกพี่แท็ก
ทีมนั้นดูทรงน่าจะขี้โกงต้องเอาตัวนักแข่งมาแน่ๆเลยเราอย่าไปไว้ใจตาวี
เตรียมตัวรู้จักไหมทีมเคนน่ะ
พี่บีมาหลอดผมเล่นเซตนี้นะเซตเดียวกับของพี่ริมิกครับ
ใครใคร
ใครถามเหรอ
ใช่เอาเดี๋ยวนี้รู้ทันเหรอเดี๋ยวนี้รู้ทันเหรอ้
เฮ้ยเฮ้ยเขาเรียนรู
เดี๋ยวนี้รู้ทันเหรอ
เก่งกว่าน้องเซฟ
ไม่ต้องออกของเหมือนคนอื่นอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่ใช่ใครใครเมื่อไหร่เซฟเมื่อไหร่
นาน แล้วด้วยมาหลอดออฟเลนอะ
เซฟไปนี่ไปนี่กับพี่ไหม
ไปไหนหรอ
ไปตีหัวไงไม่ใช่ไม่ใช่เซฟเล่นดีๆนะอย่าแจกนะรู้ไหมเดี๋ยวพี่ลงไปหาโอเคไหมเป็นเด็กดีนะ
โอเคไม่แจกหรอก
ดีมากดีมาก
เดี๋ยวดูป่าให้ก่อนนะ เฮ้ยมันเข้าป่านะ นั่นไง
พี่แท็กอยู่นี่
เฮ้ยพี่แท็กอยู่นี่เอ้
พี่ผมจะไป
ยเอ้ยเร็วเร็วเอ้ยมามาเมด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 ฟิกแล้วฟิกแล้วเมด
พี่พี่แท็กอยู่นี่เฉย กูจะไปกูจะไป
เมดฟิกแล้วฟิกแล้วเอาแล้วข้างแล้ว
ผมโดนพี่แท็กฆ่า
ข้างแล้วเอ้ยตามหมดเลยเร็วเร็วกูขอทีอ่ะนี่นะ
เอาให้ทุกคนไปอย่าไปยอม
นี่ <laughs> ของดีเออเออ
เขาไปเฝ้าเลสได้ไงวะอารมณ์ไหนวะ
เฮ้ยเขาแบบโลมของแท้ว่ะพี่แท้หายพี่แท้หาย
อยู่ในพุ่มอีกพุ่ม
เฮ้ยไม่น่าดี
โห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 
โอ้โห เดินไงอย่าออกมา ไอ้เฮียเริ่มมั่วแล้วไหม ไอ้เฮียแล้ว เอ้ากดผิดอ๋อเออกูกูนึกว่าแบทแมนสมัยก่อนที่ต้องกดอันติทีนึงก่อน
โหจบแล้ว
สัตว์เอ้ย
แย่แล้วอ่ะพี่
เคลียร์เคลียร์เรียนอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปไหนเลยอย่าออกไปไหนเลยเซฟมาเร็ว
ครับ
เร็วเร็ว
แต่อองลีเล่นเราพี่
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่พี่แท็กจะไล่กู โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้พี่แท็กไม่พี่แท็กผมกระโดดนะ อ้า ยิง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 ไงยิงใกล้ยิงใกล้เออมันกดสองแล้วมันกดสองแล้วโอ้ยเฮียมึงอะไรตัวเฮียอะไรป่าไอสัตว์เย็ดแม่ม
นี่ทำไมเขาเอาจังเลยอ่ะพี่ ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาจริงขนาดนี
ไอเฮียไม่คิด้เฮียอะไรล่ะไอสัตว์ประสบการณ์ไม่ช่วยออกอะไรเลยออกรถคูดาวล่างก็โดนนะไอเซฟก็มีเนี่ยไอเฮีย เขาตบเราแล้ว สวย ต้องแบบนั้นโดนแล้วโดนเกาะ
โอ้โหเรียบร้อย
กดสองแล้วสจวตกดสองแล้ว ได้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 มาตัว
ได้ทั้งวันอะ สวย ตัวอย่างไง
เฮ้ยหายแล้วไอ้เหี้ยกูตายปะเนี่ยหน้าที่โรมมิ่งคุณต้องการ carry นะครับผมฆ่า carry ต่อหน้าคุณเลยนะโอ้ยเซฟก็โดนยับเลย
หุ่นผมทำงานแล้วหุ่นผมทำงานแล้วพี่หุ่นผมทำงานแล้ว
พี่เป็ดผมไปอยู่ผมไปอยู่ผมไปอยู่
ไปตายแล้วพี่ทำหน้าที่ของพี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ย
ตามไปน้องชาย
มึงอยู่ไหนไอ้เป็ดมึงตายตรงไหน
ตายตรงป้อม
ไอ้เซฟโดนหนักเลยอ่ะเซฟมึงเคลียร์เลนดิเซฟมึงไหวปะเนี่ยเคลียร์เลนพอเซฟเขาเดินเกมดีเกินอ่ะนี่เป็นการดวลโลมมิ่งนะ
ถีมันมาร่างบันดันยาวอ่ะ
กลางกลางสี่กลางสี่กลางสี่เซฟก็กันไว้มันจะเข้าฟ้ามันจะเข้าฟ้าพี่แท็กขึ้นมา ถอยถอยถอยรอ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 ของก่อนรอของพี่เป็ดก่อนพี่เป็ดตัวแบบเลด
สวยจัดพี่สวยสวยสวย
เออสวยหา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  หลามมั่ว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 
โอ้โหยังไม่ตาย
พี่แท็กมาพี่แท็กมา สวยองลีเลยยืนสวยน้องทำดีไม่เดินเข้าวงดีมากโจ๊กโจ๊กขวา โจ๊กกดสองแล้วบอก
นะครับยังไม่กดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เป็ดฟาร์มตัวพี่เป็ดแรงอยู่ ตอนนี้เป็นขยะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวแรง
ขยะทั้งเกมเกมผมรวมไปห้าตัวแล้วพี่
ไอ้เป็ดกูบอกมึงแล้วไหมเฮียแทคภรัณยูออกอะไรวะจะออกแทงซะด้วยไหนเปิด ตาเป็นไหมเปิดตาเป็นไหมเปิดตาเป็น
All people see Bifrost fever patients as raging monsters.
ไหม
Aren't there demons among your
น่าจะเปิดเป็นอ่ะ
จริงเหรอ
Concealing that I am a Bifrost fever patient is to reduce unnecessary trouble.
เฮียแล้วไอ้ควายนี่ hack map มาเนี่ยไอ้สัตว์นะเล่นกับตี้ตีเมอร์ยัง hack map ไอ้ส้นตีน
เฮ้ยองลีฆ่าพี่แท็กได้
สวยสวยดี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  กูหนีก่อนกูหนีก่อนกูจะไม่ยอมตายเยอะอุ้ยเซฟจะได้ดาบแดงไอ้เซฟรวยนะไอ้เซฟแบกอยู่นะเซฟสวยไอ้เซฟได้ดาบแดงนี่เกมเปลี่ยนนะเวลาโดดใส่อะสวยสวยเป็ดจะแรงแล้วไอ้เป็ดจะแรงแล้ว
อุ้ยฉี่ยังอยู่ ตรงนี้
Even if no
เฮ้ยฉี่ไอ้เหี้ย
เหรอวะช่วยผมหน่อย
one cares about these missing fireflies, I will still pursue the truth.
เออ ว่ะไอ้เหี้ยโทษเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันมาลึกจัดเลยว่ะ
โอ้ย
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะถอยถอยเลยถอยเลย อย่าเล่นลึกอองลีอย่าตายกันไว้กันไว้กันไว้พี่แท็กภรัณยูมันโลมเถื่อนยังวะ
Fever patient is to reduce unnecessary trouble.
นี่เราจะแพ้เกมนี้เหรอพี่
ใช่เฮีย นี่เราไม่ได้แบบเราแพ้นี่เราเพราะพวกเราไม่ใช่เพราะพี่แทคภรัณยูเองสตรีมเมอร์นางโง่แอบโล่งแต่ว่าตัวนี้ฆ่าได้นะถ้าจะฆ่า
Cases of disappearances.
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ได้ถ้าจะฆ่า
Victims were
เอาเลยเลย พอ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 
เออ
วืดวืด ฉีเป็นฉีเป็น เฮ้ยพี่แดกก่อหัวกู นี่ล่ะนี่ล่ะพี่
สวยสวยสวยเดี๋ยวสวยแล้วไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย เออโอ้ยไม่ได้ถอยระวัง เออสวย อืมนิดเดียวไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย
โดนไปดิ ไปหลาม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 เฮ้ยเซฟโดดสวยว่ะ สวยหลามเคียวเหรอหลามเคียวแตกแล้วด้วยสวยสวยสวยมันไม่มีพี่แท็กพรันอยู่แล้วอองลียิงไป
มีตันให้องลี
สวยอองลี
กูซัด
เฮ้ยเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วกันเป็ดดีๆเซฟกันพี่เป็ดนะ สวยกูออกมุรามาเลยพี่แท็กกำลังจะเกิดไม่นะ พี่แท็กกำลังจะเกิดมึงว่ากูเดินผ่านเขาเขาจะขี่หัวกูปะ
Entire world.
ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะลองดู
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยเขาไม่ขี่วะ เอลซ้ายเยอะ
Recent cases
กูจะหลบพุ่มใหม่วะตัวกูหายตัวได้กูลืม
All the victims were
เฮ้ยเฮ้ยเขาไล่กูอะ
fever patients.
อยู่ข้างหน้าอีกแล้วอะ
Who is the
เฮ้ยเซฟมึงฟิกใส่เลยเหรอเหี้ยอะไรเนี่ย พอก่อนพอก่อนเอาตัวบางแม่งก่อน
Even my kind elderly grandma
เอ้ยทำให้สจวตกดสองเลย
feels afraid.
โอ้โหไอ้เหี้ยสจวตไม่กดสองที เฮ้ยองลีสวยองลีระวังระวังจวดระวังจวดสวยสวยเซฟอย่าตายเซฟพอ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 หลามมาหลามมาสวยดี
สุดยอดองลีโนรัก
ยิงยิงไม่โดนโอ้ยโดน
เมื่อกี้พี่แทคภรัณยูล้มเรือด้วยอ่ะ
จริงดีมากเน้นฆ่าพี่แทคภรัณยูนะเข้าใจไหมคิดว่าเขาคือคนที่มาเผาศูนย์ออทิสติกของเราโอเคไหมคนนี้แหละเป็นคนวางระเบิดศูนย์ออทิสติกอะเซฟจำได้ไหม
โอเค ทำได้ครับ
ฮะตอนไหนอะ
ทำได้ด้วยตอนไหนวะ
พอดีว่าผมเล่นเกมเดียวนะพี่วีแล้วก็จะนอนแล้วด้วยพี่วี
โอ้โหดีเลยยิ่งดีเลย
ต้องรับร่างคนหนึ่งว่ะ
The reason for concealing that I
ลงไปในโน้ตแล้วล่ะ
fever patient
โอเคโอเคมันยังไม่เปิดยังไม่เปิดรับล่างไว้
trouble.
เคลียร์เคลียร์เลนเคลียร์เลนระวังเอลซ้ายนะกูไม่ได้เช็คนะเดี๋ยวกูเคลียร์ล่างเซฟไปนู่นเซฟไปนู่นไปนู่นไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนลูกไปหาเพื่อนพี่แท็กแกกดเปิดตามั่งยังเดี๋ยวไอสัตว์กูงงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไป
<laughs>
Demons among
เดี๋ยวแม่งกูเข้าไปจริงๆก็แม่งกดเปิดนะ
เฮ้ยเพื่อนโดน
เฮ้ยมันมันรู้ได้ไงวะมันหมุนเล่นเหรอ เฮ้ยพี่แท็กโดดใส่อองลี
พี่แดงโดนผม
กดล้างกดล้างกดล้างแล้วโอ้ไม่
พี่หมายไหม
ที่เข้าแล้วนะ สวย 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 สวยขออีก สวย
พี่แท็กภรัณยูโดดสวยจัดไม่อองลีอองลีอองลี
ถอยถอยก่อน
วิ่งเออการเปิดการตัดสินใจของเขา ทำให้ เราแพ้โอ้ไม่โอ้ไม่ เราไม่สามารถสู้พี่แทคภรัณยูโรมิงได้โอ้ไม่
โทษนะพี่
เลยจบเลยจบจบเลยจบเลยจบเลยสวย สวย สวย
ไม่ชีวิตสิ่งที่ฉันสร้างมาฉันแพ้ให้กับพี่แทคภรัณยูอันเลโลมนี่เขากำลังเต้นดิสโก้กันเหรอวะไม่รักนะครับเออ เราแพ้พี่แทคภรัณยูอันเลโลมผมถูกพี่แทคภรัณยูสั่งสอนกลาง live stream เนี่ยแหละคือชื่อหัวคลิปไอ้เหี้ยเป็ดนะไอสัตว์เลิกเล่นตัวหมานี่กับกูได้แล้วนะไอ้เหี้ยนะสถิติถอกสี่เกมแพ้สี่เกมไอสัตว์มึงแถมมาด้วยไอ้เหี้ยแม่
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยหยิบมาทีไรบันไลทุกทีไอ้ควายหยิบมาทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูจับมึงตูดเพิ่มเนี่ยไอ้สัตว์
ตัวแม่งทำไมโคตรโหดทำไมเล่นกับพี่แล้วมันเป็นอย่างนี้วะ
ทุกคนที่เล่นกับผมแคปนี้ไว้นี่คือการที่วีแพ้ผมแคปไปเลย
ไอ้เหี้ยหยิบมาสี่เกมหนังหมาทุกเกมไอ้แม่สุดท้ายคือได้ข้อคิดอะไรจากการเจอพี่แทคภรัณยูครั้งนี้อ่ะสรุปข้อคิดท้ายคลิปเลยขอขอคติคติสอนใจแบบข้อคิดอะไรจากการเจอกันครั้งนี้ข้อคิดคือ
ก็ตอนพี่วีจะโทรหาพี่แทคภรัณยูผมจะเข้ามาในดิสไงถามว่าพี่วี stream อยู่ไหม
อืม
เผื่อถ้าผมคอมพิวเตอร์ก็จะเล่นไง
อืมแล้วข้อคิดมันคืออะไรเราให้แง่คิดอะไรกับคนดูการเจอกันของสองทีมสองฝั่งเนี่ยพี่แทคภรัณยูกับพี่วีอะเราให้ข้อคิดอะไรกับคนดูได้บ้างขอคำคมหน่อย
ก็ คิดว่า เห็นพี่วีจะจัดการพี่แทคภรัณยูเล่นอะไรแล้วผมก็จะอัน
อืม
ulti ผมต้องปาดไปทีหนึ่งทีแล้วก็ดูดแล้วก็
โอเค
ulti อีกรอบแล้วก็ไปอีกทีนึงเพราะเพราะว่า
อ่า อันเดี๋ยวทำไมมันยาวจังคำคมเฮียอะไรเนี่ยฮะกูขอคำคม
ไม่
พี่ขึ้นพี่ขึ้นหน้าเซฟจ้ะแล้วพี่ก็ประโยคเมื่อกี้
เธอจะบอกว่า
ยาวๆอันนั้น
ไม่ใช่คำอันนี้คำคมแบบว่ามาหลอด
อ่ะ อ่าคำคม
เวอร์ชันปรับใหม่
อ่าวาหลอดเวอร์ชันปรับใหม่อ่ะขอคำคมครับ
อ่ะปาดไปหนึ่งทีแล้วก็โดด skill สองที่ที่ไม่ได้ติดสัญลักษณ์ดาบ true damage แล้วก็กด ulti ulti หมุนปาดรอบตัวอีกรอบนึงมันจะเหมือน damage มันจะแรงแล้วก็ขนาดวีล่า
ที่ที่ที่ใส่ฟอนต์ไม่พอละ
ไอฝั่งตรงข้ามอ่ะยังครึ่งหลอดเลย
อ่าอันนี้คือข้อคิดมึงหรือมึงสอนกูเล่นมาหลอด
ถึง โอ้เขาจะสื่อว่าแพ้ตั้งแต่เริ่มท้าแล้ว
อ๋อแพ้ตั้งแต่เริ่มท้าแล้วเหรออันนี้พี่แพ้
ก่อนที่ผมจะเข้า
แค่พี่คิดจะไปท้า
ตั้งแต่เริ่มท้าแล้วเหรอเซฟถูกไหม
ใช่ก่อนที่หาพี่ไทยแล้วผมก็
ทำไมเองเองเองรู้ขนาดนั้นทำไมเองไม่ห้ามพี่วะ
เคยผมจะห้ามแล้วแต่ว่าพี่วีคุยอยู่กลัวจะโดนไปด้วย
อ้าว อ๋อก็เลยแบบไม่ห้ามก็เลยปล่อยเลยตามเลยอันนี้คือพี่เป็นคนที่อีโก้เหรอ
อ๋อ คือเขากลัวกลัวพี่วีโดนคนเดียวไง
โอ้ไม่เซฟทำไมเองเป็นคนดีอย่างนี้
ตอนพี่วีเป็นคนบอกให้ผม
กูเริ่มไม่เข้าใจแล้วเนี่ยตอนนี้ มึงพูดอะไรวะ
อันนี้คือสมมติอย่าง
Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า สองแสน คน แอดไลน์ แอด Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด และอย่าลืมนะครับ ยังมี Code ChickenV ของผมลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับ พ่อมดเขาจะได้สปอนผมต่อยาวๆ